การปลูกกล้วยด้วยวิธีนี้นะครับ ช่วยให้ต้นกล้วยของเราปลอดภัยจากโรคได้ผลผลิตดี สามารถปลูกกับกล้วยได้เกือบทุกสายพันธุ์ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง การขุดหน่อกล้วยนะครับ เวลาขุดออกมาไม่ต้องไปงัดนะครับ เพียงเราสับให้หน่อมันแยกออกจากต้นแม่ของมันครับ การเตรียมหลุมปลูกนะครับ เราก็ทำการขุดให้กว้างประมาณ 50 เซนครับ ยาว 50 เซนแล้วก็ลึก 50 เซนต่อไปนะครับเราก็ทำการโรยปูนขาวนะครับประมาณ1กำมือนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ หรือว่าป้องกันโรคตายพรายของกล้วยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ก้นหลุม ปุ๋ยคอกหมักก็ประมาณ1ถังนะครับคลุกเคล้าดินกับปุ๋ยคอกบริเวณก้นหลุมก่อนนะครับ สมมติว่าเราจะให้ปลีออกฝั่งทางด้านนี้ เราก็นำบาดแผลหันไปอีกด้านนี้นำดิน มากลบนะครับเหยียบให้แน่น รดน้ำครับ ประมาณ 1 อาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์มันก็จะแทงยอดออกมาสำหรับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ต้นกล้วยที่เราปลูกได้ไปแล้ว 1 เดือนนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับเป็นกล้วยที่เราทำการปลูกไปแล้ว 2 เดือนครับ ก็จะเห็นว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ การปลูกกล้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับ ในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกกล้วยครับ สำหรับการ เลือกหน่อกล้วยนะครับ ที่จะนำไปปลูกนะครับ เราควรเลือกต้นกล้วยนะครับ ที่มันมีความสมบูรณ์นะครับ โดย ต้นของมันดู อวบนะครับ แล้วก็ เลือกใบที่ประมาณเป็นใบเรียวยอดธงนะครับ แล้วก็เราไม่ควรที่จะเลือกต้นกล้วยที่มีความแก่เกินไปนะครับ หรือว่าต้นกล้วยที่ไม่มีความสมบูรณ์นะครับ สาเหตุที่ไม่เลือกต้นอ่อนเกินไป หรือว่าไม่ต้นแก่เกินไปนะครับ ถ้าแก่เกินไปการเจริญเติบโตก็จะไม่ดีครับ ถ้าเลือกต้นพอดีนะครับการเจริญเติบโตก็จะดีแล้วก็การให้ผลผลิตก็จะดีครับ อุปกรณ์นะครับหลักๆก็มีจอบครับ ปุ๋ยคอกหมักสำหรับรองพื้นนะครับ ปูนขาวนะครับสำหรับโรยเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ที่จะเกิดกับต้นกล้วยของเราครับ แล้วก็น้ำครับ วัสดุคลุมเพื่อรักษาความชุ่มชื้นครับ สำหรับปูนขาวนี้นะครับก็เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ หรือว่าป้องกันโรคตายพรายของกล้วยนะครับ ปุ๋ยคอกหมักนี้ก็ใช้สำหรับให้ต้นกล้วยของเราเวลาที่มันแตกรากออกมา มันสามารถนำไปเลี้ยงลำต้นของมันได้เลยครับ สำหรับการขุดหน่อกล้วยนะครับ ขุดให้ รอบหน่อกล้วยก่อนนะครับ เวลาขุดออกมาไม่ต้องไปงัดนะครับ เพียง เราสับนะครับ สับให้หน่อมันแยกออกจากต้นแม่ของมันครับ เราควรที่จะให้มันมีรากติดนะครับ พอขุดได้แล้วเราก็ทำการสับ ให้มันแยกออกจากต้นแม่นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ การเตรียมหลุมปลูกนะครับ เราก็ทำการขุดนะครับ สำหรับขนาดหลุมนะครับ เราก็ขุดให้กว้างประมาณ50เซนครับยาว50เซน แล้วก็ลึก50เซนนะครับ ไม่จำเป็นให้ต้องเป็นรูปทรงอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการโรย ปูนขาวนะครับประมาณ1กำมือนะครับให้ทั่วหลุมนะครับ ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับใส่ก้นหลุม ปุ๋ยคอกหมักก็ประมาณ1ถังนะครับ การที่โรยแบบนี้ก็เพื่อเวลาเรากบ หลุมนะครับปุ๋ยของเราก็จะกระจายให้ทั่วหลุมนะครับ หลังจากที่เราโรยปุ๋ยคอกเสร็จแล้วเราก็ทำการ คลุกเคล้าดินกับปุ๋ยคอกบริเวณก้นหลุมก่อนนะครับ จากนั้นทำการนำต้นพันธุ์ที่เราจะปลูกนะครับ มา สับนะครับ สับแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องให้เหลือใบไว้นะครับ แล้วก็ สับรากครับ ให้เขา งอกรากใหม่ขึ้นมานะครับรากเก่าก็จะย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยครับ ครับสำหรับการปลูกนะครับ ถ้าเราอยากให้ปลีกล้วยออกทางด้านไหนเราก็ ควรหันบาดแผลให้ ไปทิศทางตรงข้าม สมมติว่าเราจะให้ปลีออกฝั่งทางด้านนี้เราก็ควรที่จะนำบาดแผลหันไปอีกด้านนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนำดิน มากลบนะครับ การกลบนะครับให้ กลบถึงโคนมันก็พอนะครับ จากนั้นก็ทำการเหยียบนะครับ เหยียบให้แน่น เสร็จแล้วนำ เศษวัสดุที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นนะครับหรือว่าเศษใบไม้อะไรก็ได้ครับ ต่อไปก็ทำการ รดน้ำครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับสำหรับการให้น้ำนะครับช่วงแรกเราก็ ดูครับถ้า พื้นดินมีความแห้งเราก็ควรที่จะทำการรดน้ำให้ความชุ่มชื้น แต่ถ้าเป็นหน้าฝนแบบนี้เราก็ รด ไม่ต้องรดบ่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนอยู่แล้วนะครับ เทคนิคนี้สามารถปลูกกับกล้วยได้เกือบทุกสายพันธุ์ เช่นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง กล้วยตานี กล้วยอะไรต่างๆครับ ได้เกือบทุกสายพันธุ์ครับ สำหรับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ต้นกล้วยที่เราปลูกได้ไปแล้ว1 เดือนนะครับ อันนี้เป็นกล้วยนาคนะครับ ที่มีลูกเป็นสีม่วงนะครับ การเจริญเติบโตของมันนะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะครับสำหรับใบของมันนะครับ ก็จะมีความ เขียวสดดีนะครับ ลำต้นก็มีความอวบดีนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ เป็นกล้วยที่เราทำการปลูกไปแล้ว2 เดือนครับ ก็จะเห็นว่าใบของมันจะมีความเขียวดีนะครับ มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่ การปลูกกล้วยด้วยวิธีนี้นะครับ ช่วยให้ต้นกล้วยของเราปลอดภัยจากโรค เนื่องจากเรารองก้นหลุมด้วยปูนขาว แล้วก็ต้นกล้วยของเราก็จะมีความเจริญเติบโตได้ดี เนื่องจากเรารองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหมัก จะให้ต้นกล้วยเราได้ผลผลิตดี ซึ่งปุ๋ยคอกหมักตัวนี้นะครับ ยังช่วยให้รากของต้นกล้วยที่ออกมาใหม่นะครับ สามารถดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นให้มีความเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับ การปลูกกล้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ